พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูหลักในการคัดลายมือกันนะครับ หนึ่ง วางสมุดหรือกระดาษให้ตรง จับปากกาหรือดินสอให้ถูกวิธี โดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จับปากกาหรือดินสอไว้ ส่วนนิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยรองอยู่ด้านล่างนะครับ สอง นั่งตัวตรง ก้มหน้าเล็กน้อย สายตาห่างจากกระดาษประมาณหนึ่งฟุต มีสมาธิ ตั้งใจเขียนให้สวยงาม สะอาด และถูกต้องนะครับ สาม เขียนตัวอักษรให้ตรง จัดช่องไฟให้พอดี ไม่ห่างหรือชิดเกินไปนะครับ สี่ เขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเครื่องหมายต่างๆให้ถูกต้อง เช่น พยัญชนะไทยจะเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรก่อนทุกตัว ยกเว้นกอไก่และทอธง คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว สระที่อยู่บนและใต้พยัญชนะจะเขียนไว้ที่พยัญชนะต้นตัวที่สอง คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ต้องเขียนวรรณยุกต์บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง และถ้ามีรูปสระข้างบนด้วย ให้เขียนวรรณยุกต์ไว้เหนือสระนั้นนะครับ